สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพาชม เมืองเซี่ยงไฮ้ โดยภาพรวมนะฮะเซี่ยงไฮ้นี่มันเป็นเมืองที่มีทั้งหมด สิบหก เอ่ออำเภอ มีพื้นที่ทั้งหมด หกพันแปดร้อยสามสิบสาม ตารางกิโลเมตร ประชากรทั้งสิ้น ยี่สิบสี่จุดหนึ่งแปด สามสาม ล้านคนนะครับ Shanghai มันก็มันก็เป็นเมืองที่อยู่ติดทะเลนะ เอ่อมณฑลเอ่ออำเภอทั้งหมดเนี่ยมันเป็นไปตามนี้ คร่าวๆ ชงเจียน จินชาน เฟงเสียง นะฝูทง New Area ตรงนี้ ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับแม่น้ำฝั่งเก่า นี่ถ้าเราดูภาพรวมของอาคารจำลอง ก็จะเห็นภาพ ฝั่งด้านนี้ครับ คือถ้าถ้ามองจากจุดที่ผมถ่ายนี่จะเป็น ฝูทง Area แล้วก็ ตรงนี้เป็นเมืองเก่า จำลองก่อนนะ เดี๋ยวเราจะไปดูภาพรวมอีกแบบหนึ่ง นะครับ ก็เป็นตามนี้ก่อน ส่วนอาคารใหม่ๆที่อยู่ด้านนู้นเดี๋ยวจะขึ้นไปดูข้างบนกัน นะ อันนี้เป็นบริเวณชั้นสามของนิทรรศการผังเมืองเซี่ยงไฮ้ นะครับเขาเอา เมืองเซี่ยงไฮ้ทั้งเมืองมาจำลอง ใส่ลงมาทั้งชั้นเนี่ยนะฮะ คุณจะเห็นไหมฮะ เมืองจนถึงการวางผังเมืองตั้งแต่ นี้ไปจนถึงอีกร้อยปีข้างหน้า เพราะฉะนั้น ถ้าซูมไปใกล้ๆเนี่ยจะเห็นหอทีวี ของ ซี ซี ที วี ตรงแม่น้ำที่เห็นนี่จะเป็นแม่น้ำหวังผู่ นะครับ แล้วก็ ข้างหลังที่ เห็นเป็นป้ายเนี่ยครับ จะเป็น ช่วงที่เป็นห้องจัดแสดง การพัฒนาการของ การระบบขนส่งของเซี่ยงไฮ้ในอดีตนะครับเขา เขาเริ่มจากสิ่งที่เขาเรียกว่า ความทรงจำที่ห่างไกลมากเลย ในปี หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด เขายังใช้ไอ้อย่างนี้อยู่เลยฮะ นะครับ แล้วต่อมาในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ก็มีการนำรถม้าเข้ามา ตรงนี้ หลังจากนั้นมีคนฝรั่งเศสชื่อ French Miller เขานำ รถอันนี้เข้ามาลากกัน เขาเรียกว่ารถ เจ๊กลาก คนไทยเราเรียกงั้น แต่ที่นี่เขาเรียกว่าจินริกชอ นะ หรือว่าตอนหลังเขาเรียกว่าริกชอ นะ พอต่อมามันก็จะมีรถ เป็นคล้ายๆเอาเอาล้อมาใส่อย่างเงี้ยฮะ แล้วก็นั่งกันที่เป็นล้อเดียว แล้วก็นั่งสองข้าง นี่เป็นช่วงประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ถัดมาก็เป็นการที่เริ่มต้นแบบยากลำบากนะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ไอ้รถ สำล้อเนี่ยมันกลายมาเป็นที่นิยม มีกว่า ห้าแสน คัน ห้าแสน ผู้โดยสารนะ แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นรถสำล้อ อันนี้ประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก นะ แล้วก็เขาเรียกว่ามีบัสเข้ามาเรียกว่า Dragon Bus นะฮะสมัยนั้นคนก็เบียดเสียดยัดเยียดกันขึ้นรถกันอย่างเงี้ย แล้วก็ช่วงต่อมาเป็นช่วงของการเปลี่ยนผ่านที่ ผ่านไปอย่างรวดเร็ว เริ่มในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ มีรถขนส่ง อย่างดีนะฮะในปีปี หนึ่งพัน เก้าร้อยแปดสิบแปด หรือประมาณสัก สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เริ่มมีถนน เอ่อหกเลนเงี้ย แล้วก็ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด มีการสร้างสะพาน นานปูนะซึ่งเป็นสะพานเคเบิลข้ามจนแม่น้ำหวังปู แล้วหลังจากนั้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ก็มีการเริ่มสร้าง รถไฟใต้ดิน ตอนนั้น เก้าสิบสาม เอง หลังจากนั้นเขาก็มาเปลี่ยน นะฮะการขนส่งนี่ใช้ รถที่เป็นไฟฟ้า นะ สองพันแปด เริ่ม มีเรือขนาดใหญ่ นะปี สองพันสิบเอ็ด ดูสิฮะ การขนส่งเขาดีขึ้นแล้วก็ ถนนของเขาเริ่มเป็นไฮเวย์แบบใหม่ นี่คือ การขนส่งของโลกของเซี่ยงไฮ้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ข้างหลังที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับ เออมันเป็นตู้ ตู้หนังสือฮะแล้วมันเป็นภาพที่เป็นการ เปรียบเทียบระหว่างอดีตกับปัจจุบันของเมืองเซี่ยงไฮ้ในมุมเดียวกัน นะครับ แต่ภาพนี้คือภาพที่ที่เขาเป็นทีวีให้ นะฮะในมุมมองเดียวกัน ว่าเมื่อร้อยกว่าปีก่อนหรือในอดีตเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวนี้เป็นยังไงนะครับ คนที่มาที่นี่ก็สามารถที่จะเปิดดูตู้หนังสือเนี่ยที่วางเรียงรายตรงนี้ได้โดยการดึงอันนี้ครับออกมา อย่างเช่นตัวอย่างนี้นะฮะ ก็จะเป็นภาพเดอะบัน ในศตวรรษที่สิบเก้า นะ มันก็มีทั้งสองด้านเนี่ย อันนี้เป็นถนนหนังหนานจิง ในปีหนึ่งพันเก้าร้อยเอ่อแปดร้อยเก้าสิบ หรือสองพันสี่ร้อยสามสิบสามร้อยกว่าปีแล้วก็ในปัจจุบันเห็นไหมฮะ พวกนี้ฮะก็ชักออกมาได้หมด ใครที่สนใจจะมา ดูประวัติศาสตร์ของเมืองเซี่ยงไฮ้ ก็สามารถที่จะ มา ศึกษาแล้วก็ได้ความรู้ฮะเกี่ยวกับประวัติของเมืองที่นับได้ว่าเป็นเมืองประวัติศาสตร์แห่งหนึ่งของโลกนี้ นะครับ เห็นไหมการสร้างทางรถไฟอะไรพวกนี้ รถรางฮะในเมืองเซี่ยงไฮ้ก็ยังมีอยู่ ส่วนบริเวณชั้น สี่ ของนิทรรศการผังเมือง ของ Shanghai จะก็จะเป็นการวางแผน การคมนาคมขนส่งของ Shanghai นะฮะที่ชื่อชื่อว่า Shanghai Trans Rapid หรือว่าการขนส่งระบบทางรถไฟความเร็วสูง ซึ่งเรียกว่า Maglev นะครับ ผมใช้อันนี้ฮะเดินทางจาก จากสนามบินผู่ทงมาที่ถนนหลงหยาง โดยรถไฟความเร็วสูงนี้จะวิ่ง เอ่อด้วยความเร็ว จริงๆแล้วเขาวิ่งได้ถึง สี่ร้อยสามสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ ก็จากสนามบินผู่ทงเนี่ย เขาจะวิ่งด้วยความเร็วมาที่ถนน หลงหยาง นะครับ แต่ว่าตอนที่ผมนั่งมาที่ส่งไปให้ดูก่อนหน้านี้เนี่ยเขาใช้ความเร็ว สามร้อยถึงสามร้อยหนึ่ง กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่จริงๆแล้วในอนาคตเขาจะวิ่งเต็ม speed เขาคือ สี่ร้อยสามสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ เนี่ยครับ ครับ นี่ก็เป็น Maglev Maglev ก็คือ Magnetic บวกคำว่า level ก็คือการที่ใช้ พลังสนามแม่เหล็กเนี่ยยกรถไฟทั้ง ทั้งขบวนขึ้นอยู่เหนือ เหนือเอ่อพื้นดินหรือเหนือราง แล้วก็ผลักไปข้างหน้านะฮะ เพราะฉะนั้นมันก็จะราบรื่นมากครับ มันไม่มีอะไรสะดุดเลยนะครับ ขณะนี้เราอยู่ในรถไฟแม็คเล๊ปนะฮะ ที่ความเร็ว สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงจากสนามบิน เซี่ยงไฮ้ผู่ทง Airport ไปหลงหยาง Road เขาก็จะวิ่งประมาณ สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะ และนี่ก็คือ ความเร็วที่เห็น ถนนที่ ข้างล่างใช่ไหม จะล็อกไว้ที่ สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ประมาณนั้น สามร้อยหนึ่ง